หลายคนอาจยังไม่รู้สรรพคุณของขมิ้นชันและขิง สมุนไพรคู่ครัวไทยที่มีดีเกินคาด ขมิ้นชันและขิง ถือเป็นของดีที่อยู่คู่ครัวและคู่ชีวิตของคนไทยมานานนับร้อยปี ทั้งสองชีวิตนี้ไม่ได้มีดีแค่กลิ่นหอมและรสชาติที่ช่วยเพิ่มความอร่อยให้กับอาหารเท่านั้น แต่ยังอุดมไปด้วยสรรพคุณทางยามากมายที่มีงานวิจัยรองรับ ทั้งในด้านการเสริมภูมิคุ้มกัน บำรุงร่างกาย ไปจนถึงช่วยลดความเสี่ยงของโรคต่างๆ ได้อย่างน่าทึ่ง บทความนี้จะพาคุณไปรู้จักกับสรรพคุณเด่นของขมิ้นชัน และขิงอย่างละเอียด ผ่านการแบ่งออกเป็น หก หัวข้อหลัก ที่จะทำให้คุณเข้าใจว่าทำไมสมุนไพรไทยสองชนิดนี้ จึงควรมีติดบ้านไว้เสมอ ก่อนจะไปดูรายละเอียดในแต่ละหัวข้อ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง YouTube ของผมไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพดีจากธรรมชาติและสมุนไพรไทยอีกมากมาย
ข้อที่ หนึ่ง ขมิ้นชันเป็นหนึ่งในสมุนไพรพื้นบ้านที่มีการใช้งานทั้งในรูปแบบเครื่องเทศและยาพื้นบ้านมายาวนาน ในเชิงสรรพคุณ ขมิ้นชันโดดเด่นด้วยสารสีเหลืองที่เรียกว่าเคอร์คูมิน หรือเคอร์คูมิน ซึ่งเป็นสารออกฤทธิ์สำคัญที่นักวิจัยให้ความสนใจอย่างมาก เพราะมีคุณสมบัติหลายด้านที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย ขมิ้นชันมีฤทธิ์ต้านการอักเสบอย่างชัดเจน การอักเสบเป็นนกลไกพื้นฐานของโรคเรื้อรังหลายชนิด เช่นโรคข้อเสื่อม โรคหลอดเลือดหัวใจ และความผิดปกติเมตาบอลิก การที่ขมิ้นชันช่วยลดการอักเสบ จึงมีผลเป็นประโยชน์ต่อการบรรเทาอาการปวดข้อ ลดอาการบวม และช่วยให้การเคลื่อนไหวของข้อดีขึ้นในผู้ป่วยบางกลุ่ม นอกจากนี้ขมิ้นชันยังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ หรือ antioxidant ช่วยจับและกำจัดอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของการเสื่อมสภาพของเซลล์ และกระบวนการแก่ก่อนวัย การมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง หมายความว่าขมิ้นชันอาจช่วยชะลอความเสื่อมของเนื้อเยื่อ และลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรังบางชนิดได้ อีกด้านหนึ่ง ขมิ้นชันยังแสดงศักยภาพในด้านการบำรุงระบบย่อยอาหารและตับ โดยช่วยกระตุ้นการสร้างน้ำดี และช่วยให้การย่อยไขมันมีประสิทธิภาพมากขึ้น จึงมักถูกนำมาใช้เป็นยาช่วยย่อย หรือบรรเทาอาการอาหารไม่ย่อยและท้องอืด ขมิ้นชันยังมีฤทธิ์ต้านจุลชีพบางชนิด ทั้งแบคทีเรียและเชื้อรา จึงอาจช่วยลดการติดเชื้อผิวหนัง หรือช่วยดูแลความสะอาดของแผลในรูปแบบทาภายนอกได้ นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าสารในขมิ้นชัน อาจมีผลช่วยกระตุ้นการงอกใหม่ของเซลล์ผิว และการซ่อมแซมแผล จึงเป็นที่นิยมในตำรับยาพื้นบ้านสำหรับการทาแผลหรือสมานแผล มีการศึกษาบางชิ้นชี้ว่าเคอร์คูมินอาจมีบทบาทต่อระบบประสาท เช่น ช่วยลดความเครียดจากออกซิเดชันในสมอง และอาจช่วยป้องกันหรือชะลอการเสื่อมของเซลล์ประสาท ในโรคที่เกี่ยวกับการเสื่อมของระบบประสาทบางรูปแบบ แต่อย่างไรก็ตามงานวิจัยในมนุษย์ยังต้องการการยืนยันเพิ่มเติมก่อนสรุปแน่ชัด แต่ความเป็นไปได้นี้เป็นเหตุผลให้มีการศึกษาขมิ้นชัน ในบริบทของการดูแลสมรรถภาพสมอง และสุขภาพระยะยาว ในทางปฏิบัติ ขมิ้นชันถูกใช้ได้หลายรูปแบบ ทั้งการใช้สด ตากแห้งเป็นผง รับประทานเป็นชา ผสมในอาหาร ทำเป็นแคปซูลสกัด หรือใช้ทาภายนอกเป็นครีมหรือเจล ซึ่งแต่ละวิธีส่งผลต่างกันต่อความเข้มข้นของสารเคอร์คูมินที่ร่างกายได้รับ อย่างไรก็ตามเคอร์คูมินมีข้อจำกัดด้านการดูดซึมเมื่อรับประทานคนเดียว จึงมักแนะนำให้บริโภคร่วมกับสารช่วยดูดซึม เช่น พริกไทยดำ สารไพเพอริน หรือในรูปแบบสกัดที่ออกแบบเพิ่มการดูดซึม เพื่อให้ได้รับสรรพคุณอย่างเต็มที่ ทั้งนี้แม้ขมิ้นชันจะมีประโยชน์มาก แต่ก็มีข้อควรระวังบางประการที่ควรพิจารณาเช่น ผู้ที่มีปัญหาท่อน้ำดีอุดตัน หรือเป็นนิ่วในถุงน้ำดี ควรใช้ด้วยความระมัดระวัง เพราะขมิ้นชันอาจกระตุ้นการหลั่งน้ำดีได้ นอกจากนี้ขมิ้นชันในปริมาณสูง อาจมีผลต่อการแข็งตัวของเลือด หรือมีปฏิกิริยากับยาต้านการแข็งตัวของเลือด ยาลดกรดบางชนิด หรือยาที่ผ่านการเมตาบอลิซึมในตับ ดังนั้นผู้ที่อยู่ในกลุ่มที่ใช้ยาต่อเนื่อง หรือหญิงมีครรภ์ควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อนใช้ เพื่อหลีกเลี่ยงปฏิกิริยาที่ไม่พึงประสงค์ การกำหนดขนาดยาที่เหมาะสมก็สำคัญ การใช้ในอาหารทั่วไปมักปลอดภัย แต่การใช้ในรูปแบบสกัดเข้มข้นควรเป็นไปตามคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ
ข้อที่ สอง ขิงเป็นสมุนไพรที่รู้จักกันทั่วโลก ทั้งในแง่อาหารและยา โดดเด่นด้วยรสเผ็ดร้อนและกลิ่นหอมเฉพาะตัว สารออกฤทธิ์สำคัญในขิงได้แก่ จินเจอรอลซึ่งพบมากในขิงสด และเมื่อผ่านความร้อนหรือการตากแห้งบางส่วน จะเปลี่ยนเป็นโชกาออล รวมถึงสารอื่นๆ เช่น ซิงเจอโรน และสารฟีโนลิกหลากหลายชนิด สารเหล่านี้ทำให้ขิงมีฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาที่หลากหลาย และได้รับการศึกษามากมาย ขิงมีฤทธิ์ต้านอักเสบ และต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งช่วยลดความเสียหายจากออกซิเดชันในเซลล์และเนื้อเยื่อต่างๆ จึงมีประโยชน์ทั้งในบริบทของการบรรเทาอาการปวดเรื้อรัง เช่นปวดกล้ามเนื้อ หรือปวดจากการออกกำลังกาย และช่วยลดอาการปวดจากโรคข้ออักเสบในบางคน กลไกของฤทธิ์เหล่านี้รวมถึงการยับยั้งเอนไซม์และเส้นทางการอักเสบหลายชนิด เช่นการลดการทำงานของ คอกซ์ และการยับยั้ง activation ของ เอ็น เอฟ แคปปา บี ทำให้การสร้างไซโตไคน์อักเสบลดลง ขิงเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในฐานะยาบรรเทาอาการคลื่นไส้และอาเจียน ไม่ว่าจะเป็นคลื่นไส้จากการตั้งครรภ์ คลื่นไส้หลังผ่าตัด หรือคลื่นไส้จากการรักษาด้วยเคมีบำบัด งานวิจัยหลายชิ้นพบว่า การรับประทานขิงในปริมาณที่เหมาะสม สามารถลดความรุนแรงของอาการคลื่นไส้ได้จริง ซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับที่สารในขิงมีผลต่อระบบประสาทผ่านตัวรับชนิดต่างๆ รวมถึงการชะลอการเคลื่อนตัวของกระเพาะอาหาร และปรับสมดุลทางสัญญาณประสาทรับความรู้สึกในระบบทางเดินอาหาร ขิงยังช่วยกระตุ้นการย่อยอาหาร โดยส่งเสริมการหลั่งน้ำย่อย และช่วยเพิ่มการบีบตัวของกระเพาะและลำไส้ทำให้อาการท้องอืด แน่นท้อง หรืออาหารไม่ย่อยบรรเทาลง นอกจากนี้ขิงมีฤทธิ์ต้านจุลชีพบางชนิด และพบว่ามีผลยับยั้งแบคทีเรียและเชื้อราบางประเภทได้ในหลากหลายการทดลองทางห้องปฏิบัติการ นอกเหนือจากนั้น ขิงยังแสดงสรรพคุณด้านการบรรเทาอาการปวดประจำเดือน หรือดิสเมโนเรีย โดยผู้หญิงที่ทานขิงในช่วงมีประจำเดือน รายงานการลดลงของความปวดได้ เมื่อเทียบกับยาพาราเซตามอลหรือยาต้านการอักเสบบางชนิด กลไกนี้อาจเกี่ยวข้องกับการลดการสร้างพรอสตาแกลนดิน ซึ่งเป็นตัวกระตุ้นการหดตัวของมดลูก และเกิดความเจ็บปวด ขิงยังมีงานวิจัยที่ชี้ถึงประโยชน์ ต่อการลดอาการปวดกล้ามเนื้อหลังออกกำลังกาย และช่วยเพิ่มการฟื้นตัวเมื่อใช้เป็นส่วนหนึ่งของการดูแลก่อนหรือหลังออกกำลังกาย นอกจากนี้ยังมีการศึกษาเบื้องต้นที่บ่งชี้ว่าขิงอาจมีผลดีต่อเมตาบอลิซึม เช่นช่วยปรับระดับน้ำตาลในเลือด และปรับปรุงโปรไฟล์ไขมันในเลือดเล็กน้อย ในผู้ที่มีปัญหาเมตาบอลิกบางรูปแบบ แต่ผลยังไม่สอดคล้องกันทั้งหมด และต้องการการวิจัยเพิ่มเติมเพื่อสรุปอย่างชัดเจน ทางระบบทางเดินหายใจ ขิงมีการนำมาใช้แบบดั้งเดิม เพื่อช่วยลดอาการไอ แก้คัดจมูก และบรรเทาอาการหวัด เนื่องจากขิงสามารถกระตุ้นการไหลเวียน และช่วยขับเสมหะได้บ้าง ขิงยังถูกศึกษาว่าอาจมีศักยภาพในการช่วยป้องกันการอักเสบของหลอดลมบางส่วน อย่างไรก็ดี ข้อสรุปด้านนี้ยังต้องการหลักฐานจากการทดลองขนาดใหญ่เพิ่มเติม ขิงยังแสดงฤทธิ์บรรเทาอาการปวดหัวไมเกรนในบางราย แม้ว่าผลจะไม่เทียบเท่าเครื่องมือทางการแพทย์ทั้งหมด แต่ผู้ป่วยบางกลุ่มรายงานการลดลงของความรุนแรงของอาการ เมื่อใช้ขิงควบคู่ไปกับการรักษามาตรฐาน ด้านการใช้งาน ขิงสามารถบริโภคในรูปแบบสด ตากแห้ง ผง ชงเป็นชา ทำน้ำขิง ใช้เป็นสารสกัดแบบเข้มข้น หรือในรูปแบบแคปซูลและน้ำมันหอมระเหย แต่ละรูปแบบให้ปริมาณสารออกฤทธิ์ต่างกัน และการแปรรูป เช่นการให้ความร้อนหรือตากแห้ง จะเปลี่ยนองค์ประกอบของสารออกฤทธิ์ เช่นการเปลี่ยนจินเจอรัลเป็นโชกาออล ซึ่งอาจทำให้ฤทธิ์ทางชีวภาพเปลี่ยนไปได้
การเลือกใช้จึงขึ้นกับจุดประสงค์ เช่นชาขิงสด มักเหมาะสำหรับบรรเทาอาการคลื่นไส้ ขณะที่สกัดเข้มข้น อาจใช้สำหรับการศึกษา หรือใช้เป็นอาหารเสริมเพื่อผลทางระบบต่างๆ แม้ขิงปลอดภัยสำหรับคนส่วนใหญ่เมื่อรับประทานในปริมาณที่พบได้ในอาหาร ก็มีข้อควรระวังบางประการ หากรับประทานในปริมาณสูง หรือในรูปแบบสกัดเข้มข้น อาจทำให้เกิดอาการใจสั่น ท้องเสีย แสบร้อนกลางอก หรือระคายเคืองในช่องปากได้ และขิงอาจมีปฏิสัมพันธ์กับยาบางชนิด เช่น ยาต้านการแข็งตัวของเลือด เช่น วาฟาริน ซึ่งอาจเพิ่มความเสี่ยงเลือดออกได้ ดังนั้นผู้ที่ใช้ยาต้านการแข็งตัวของเลือด ยาลดความดัน หรือผู้ที่มีกระเพาะหรือแผลในกระเพาะอาหาร ควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้
หัวข้อที่ สาม ประโยชน์ของการใช้ขมิ้นชันและขิงร่วมกัน ขมิ้นชันและขิงต่างเป็นสมุนไพรที่มีคุณค่าทางยามากในตัวเอง แต่สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นคือ เมื่อใช้ร่วมกัน ทั้งสองสามารถเสริมฤทธิ์ทางชีวภาพ synergistic effect ต่อกันได้อย่างมีนัยสำคัญ ทั้งในด้านการลดการอักเสบ การต้านอนุมูลอิสระ การบำรุงระบบย่อยอาหาร และการสนับสนุนระบบภูมิคุ้มกัน ซึ่งแนวคิดนี้มีการใช้ในตำรับสมุนไพรไทย และอายุรเวทอินเดียมานานนับพันปี เริ่มจากด้านต้านการอักเสบและบรรเทาอาการปวด ทั้งขมิ้นชันและขิง ต่างมีสารออกฤทธิ์หลักในกลุ่มฟีโนลิก ที่ยับยั้งเส้นทางการอักเสบของร่างกาย เช่นเคอร์คูมินจากขมิ้นชัน และจินเจอรอลจากขิง สารทั้งสองชนิดนี้ เมื่ออยู่ร่วมกันสามารถช่วยลดการสร้างเอนไซม์ คอกซ์ ทู และลดการผลิตไซโตไคน์อักเสบเช่น ที เอ็น เอฟ อัลฟา และ ไอ แอล ซิกซ์ ได้ดีกว่าการใช้เดี่ยวในบางการทดลอง นั่นหมายความว่าการดื่มเครื่องดื่มสมุนไพรที่มีทั้งขิงและขมิ้นชัน อาจช่วยบรรเทาอาการปวดข้อ ปวดกล้ามเนื้อ หรืออาการอักเสบเรื้อรังบางประเภทได้อย่างอ่อนโยน โดยไม่ต้องพึ่งยาแก้อักเสบสังเคราะห์ในบางโอกาส นอกจากนี้ยังช่วยให้การไหลเวียนโลหิตดีขึ้น ลดความตึงของกล้ามเนื้อ และทำให้ร่างกายรู้สึกอบอุ่นจากฤทธิ์ร้อนของขิง ในด้านการบำรุงระบบย่อยอาหารและลำไส้ สมุนไพรทั้งสองทำงานร่วมกันอย่างลงตัว ขมิ้นชัน ช่วยกระตุ้นการหลั่งน้ำดีและน้ำย่อย ทำให้ย่อยไขมันได้ดีขึ้น ส่วนขิงช่วยเร่งการเคลื่อนไหวของกระเพาะอาหาร และลดแก๊สในลำไส้ เมื่อนำมารวมกันจึงช่วยบรรเทาอาการท้องอืด แน่นท้อง และอาหารไม่ย่อยได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น อีกทั้งยังช่วยลดการระคายเคืองของเยื่อบุในกระเพาะและลำไส้ เพราะสารในขมิ้นชันมีฤทธิ์เคลือบและปกป้องผนังกระเพาะอาหาร ทำให้เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหากรดไหลย้อน หรือแน่นท้องจากระบบย่อยอาหารทำงานไม่สมดุล ในแง่การเสริมภูมิคุ้มกันและป้องกันการติดเชื้อ ทั้งขิงและขมิ้นชัน มีคุณสมบัติต้านจุลชีพและไวรัสบางชนิด ขมิ้นชันสามารถยับยั้งการเจริญของแบคทีเรียก่อโรค เช่นเฮลิโคแบคเตอร์ไพโลไรที่เป็นสาเหตุหนึ่งของแผลในกระเพาะอาหาร ส่วนขิงมีฤทธิ์ยับยั้งไวรัสไข้หวัดใหญ่ และเชื้อราในทางเดินอาหารบางชนิด การใช้ร่วมกันจึงช่วยสร้างแนวป้องกันทางธรรมชาติให้กับร่างกาย ทั้งจากภายในและภายนอก โดยเฉพาะในช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลง หรือภูมิคุ้มกันอ่อนแอ อีกประโยชน์ที่น่าสนใจคือ การช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดและไขมันในเลือด มีงานวิจัยบางชิ้นชี้ว่า ทั้งขิงและขมิ้นชัน สามารถเพิ่มความไวต่ออินซูลิน และช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้เล็กน้อย การรับประทานร่วมกันในรูปแบบเครื่องดื่มสมุนไพรอุ่นๆ หรือแคปซูลสกัด จึงอาจมีผลช่วยสนับสนุนการดูแลผู้ที่มีภาวะน้ำตาลสูง หรืออยู่ในกลุ่มเสี่ยงโรคเบาหวานในระยะเริ่มต้นได้ นอกจากนี้ยังอาจช่วยลดไขมันเลว แอล ดี แอล และเพิ่มไขมันดี เอช ดี แอล ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจ ในมิติของการดูแลสุขภาพตับ และการล้างสารพิษ หรือ detoxification การใช้ขมิ้นชันและขิงร่วมกัน ถือเป็นสูตรสมุนไพรที่ยอดเยี่ยม เนื่องจากขมิ้นชัน มีฤทธิ์กระตุ้นเอนไซม์ในตับ ที่ช่วยกำจัดสารพิษออกจากร่างกาย และช่วยป้องกันการสะสมของไขมันในตับ ส่วนขิงช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดทำให้การลำเลียงของเสียและสารพิษในระบบน้ำเหลืองมีประสิทธิภาพมากขึ้น เมื่อทำงานคู่กันจึงช่วยส่งเสริมการทำงานของตับ และขับของเสียออกจากร่างกายได้ดียิ่งขึ้น โดยไม่ต้องพึ่งผลิตภัณฑ์ดีท็อกซ์ราคาแพง
หัวข้อที่ สี่ วิธีนำขมิ้นชันและขิงมาใช้ในชีวิตประจำวัน ขมิ้นชันและขิงเป็นสมุนไพรที่ใช้ง่ายและอยู่ใกล้ตัวกว่าที่คิด การนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่เพียงช่วยเพิ่มรสชาติให้อาหารอร่อยขึ้นเท่านั้น แต่ยังเป็นวิธีง่ายๆ ในการดูแลสุขภาพจากภายในแบบธรรมชาติ โดยสามารถนำมาใช้ได้หลากหลายรูปแบบ ทั้งรับประทาน ดื่ม หรือใช้ภายนอก ทั้งหมดนี้ไม่ต้องซับซ้อนเลย เพียงแค่รู้หลักการเล็กน้อยก็สามารถปรับใช้ได้ในทุกวัน เริ่มจากการใช้ในรูปแบบอาหาร ขมิ้นชันและขิงต่างเป็นเครื่องเทศที่เข้ากับอาหารได้ดีอย่างยิ่ง ขมิ้นชันใช้แต่งสีและกลิ่นให้กับอาหาร เช่น แกงเหลือง แกงกะหรี่ ข้าวหมกไก่ หรือปลาทอดขมิ้น ซึ่งนอกจากเพิ่มความหอมแล้วยังช่วยกระตุ้นการย่อย และลดกลิ่นคาวของเนื้อสัตว์ได้ดี ส่วนขิงมักใช้ในอาหารผัด ต้ม และนึ่ง เช่นไก่ผัดขิง ปลานึ่งขิง หรือซุปไก่ขิง ที่มีฤทธิ์ช่วยให้ร่างกายอบอุ่น เหมาะมากในช่วงอากาศเย็น หรือเวลารู้สึกอ่อนเพลีย เมื่อใส่ทั้งสองอย่างในอาหารเดียวกัน เช่น ซุปไก่ขิงใส่ขมิ้นเล็กน้อย หรือแกงเผ็ดที่ใช้ทั้งขิงและขมิ้นบด จะช่วยเพิ่มฤทธิ์ด้านอักเสบ และทำให้อาหารย่อยง่ายขึ้นอย่างชัดเจน ในรูปแบบเครื่องดื่มสุขภาพ ขมิ้นชันและขิง ถือเป็นคู่ที่นิยมที่สุดในกลุ่มคนรักสุขภาพ สามารถทำได้ง่ายมาก เช่น น้ำขิงผสมขมิ้น ใช้ขิงสดหั่นแว่น ห้าถึงหก ชิ้น และขมิ้นสด สองถึงสาม แว่น ต้มกับน้ำประมาณ สาม แก้ว จนเหลือ สอง แก้ว เติมน้ำผึ้งเล็กน้อยเพื่อเพิ่มรสชาติ ดื่มอุ่นๆในตอนเช้า จะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดและทำให้ร่างกายสดชื่น ชาขมิ้นขิงแบบผง สำหรับคนที่ไม่มีเวลา สามารถใช้ขมิ้นผงและผงขิงผสมในน้ำร้อน คนให้เข้ากันแล้วดื่มทันที วิธีนี้สะดวกมาก โดยเฉพาะในออฟฟิศหรือช่วงเดินทาง สมูทตี้สุขภาพ ผสมขิงสด ขมิ้นสด น้ำส้ม หรือสับปะรดลงในเครื่องปั่น จะได้เครื่องดื่มดีท็อกซ์ที่ช่วยขับของเสียและเติมวิตามินให้ร่างกาย ในบางวัฒนธรรม เช่นอินเดียและอินโดนีเซีย นิยมดื่ม Golden Milk ซึ่งทำจากนมร้อน ผสมขมิ้น ขิง พริกไทยดำ และน้ำผึ้ง เครื่องดื่มชนิดนี้มีชื่อเสียงในฐานะ ยาสมุนไพรช่วยให้นอนหลับดีและเสริมภูมิคุ้มกัน เหมาะดื่มก่อนนอน ช่วยให้ร่างกายผ่อนคลายและอุ่นขึ้น โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนหรืออากาศหนาว ในการใช้ภายนอกเพื่อดูแลผิวและร่างกาย ขมิ้นชันและขิงก็มีบทบาทไม่แพ้กัน ขมิ้นชันมีฤทธิ์ช่วยต้านเชื้อแบคทีเรีย และลดการอักเสบของผิว จึงมักนำมาผสมในสูตรพอกหน้า หรือสบู่ขมิ้น เพื่อช่วยลดสิว ผื่นและรอยแดง ส่วนขิงมีคุณสมบัติช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต จึงมักใช้ในสูตรแช่เท้าขิง หรือน้ำมันนวดขิง ที่ช่วยลดอาการเมื่อยล้าและทำให้ผิวพรรณดูมีเลือดฝาด การผสมทั้งสองอย่าง เช่น การทำสครับขิงขมิ้น โดยบดขิงสดและขมิ้นสดรวมกันกับเกลือหรือน้ำผึ้ง ก็สามารถใช้ขัดผิวเพื่อผลัดเซลล์ผิวเก่า และทำให้ผิวเนียนใสได้ อีกหนึ่งวิธีที่ได้รับความนิยมในแนวทางสุขภาพธรรมชาติ คือ การดื่มขมิ้นชันขิงเป็นประจำทุกเช้า โดยเฉพาะในรูปแบบน้ำต้มอุ่นๆ ซึ่งช่วยปลุกระบบเผาผลาญของร่างกายให้เริ่มทำงานตั้งแต่เช้า เพิ่มพลังและความสดชื่นโดยไม่ต้องพึ่งกาแฟ มีหลายคนที่เปลี่ยนจากกาแฟเช้ามาเป็นชาขิงขมิ้น และพบว่าร่างกายเบาสบาย ระบบขับถ่ายดีขึ้น และอาการแน่นท้องลดลง สำหรับคนที่ต้องการดูแลสุขภาพระยะยาว แต่ไม่สะดวกเตรียมเองทุกวัน ปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากขมิ้นชันและขิง ในรูปแบบแคปซูลหรือผงชงดื่มให้เลือกมากมาย แต่ควรเลือกยี่ห้อที่ได้มาตรฐาน มีเลขอย.และระบุปริมาณสารสำคัญอย่างชัดเจน เพื่อความปลอดภัยและได้ผลลัพธ์ที่แท้จริง
หัวข้อที่ ห้า การใช้ขมิ้นชันและขิงในอาหาร และการเป็นสมุนไพรดูแลสุขภาพ การนำขมิ้นชันและขิงมาใช้ในชีวิตประจำวันนั้น ไม่ใช่เรื่องยากเลย เพราะทั้งสองอย่างนี้สามารถผสมเข้ากับอาหารและเครื่องดื่มได้อย่างลงตัว ทั้งยังช่วยเสริมรสชาติ และเพิ่มคุณค่าทางสุขภาพได้ในทุกมื้อของคุณ ขมิ้นชัน มีรสชาติและกลิ่นเฉพาะตัวที่หอมอ่อนๆ และให้สีเหลืองทองสวยงาม นิยมนำมาใช้ในอาหารหลายชนิด เช่น แกงเหลือง แกงกะหรี่ หรือข้าวหมกไก่ ซึ่งนอกจากจะช่วยเพิ่มความอยากอาหารแล้ว ยังช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานดีขึ้น ลดอาการแน่นท้องจุกเสียด และช่วยขับลมในกระเพาะอาหารได้ดีมาก อีกทั้งสารเคอร์คูมินที่อยู่ในขมิ้น ยังมีฤทธิ์ต้านการอักเสบ ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดแผลในกระเพาะอาหาร และบำรุงตับให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนขิงนั้นถือเป็นสมุนไพรที่ใช้ได้ทั้งในอาหารคาวและหวาน กลิ่นหอมเผ็ดร้อนอ่อนๆของขิง ช่วยเพิ่มความกลมกล่อมให้กับอาหาร ไม่ว่าจะเป็นเมนูผัด แกง หรือน้ำซุป เช่น ไก่ผัดขิง แกงขิงใส่ปลา หรือน้ำขิงร้อน ซึ่งเป็นเครื่องดื่มยอดนิยมที่ช่วยขับลม แก้ท้องอืด ลดอาการคลื่นไส้ และช่วยให้ร่างกายอบอุ่น โดยเฉพาะในช่วงอากาศเย็นหรือฤดูฝน การใช้สมุนไพรทั้งสองชนิดนี้ ไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มความอร่อยให้กับอาหาร แต่ยังเป็นวิธีง่ายๆ ในการดูแลสุขภาพแบบธรรมชาติตัวอย่างเช่น ดื่มชาขมิ้นผสมขิง วันละหนึ่งแก้ว เพื่อช่วยดีท็อกซ์ตับและลำไส้ ผสมขมิ้นป่นเล็กน้อยลงในข้าวหรือซุป เพื่อเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระในแต่ละมื้อ นำขิงสดมาต้มกับน้ำผึ้งและมะนาว ดื่มเป็นเครื่องดื่มอุ่นๆ ช่วยลดเสมหะ และบรรเทาอาการไอได้ นอกจากนี้การใช้ขมิ้นและขิงเป็นสมุนไพรภายนอกก็เป็นที่นิยมเช่น ใช้ขมิ้นบดผสมน้ำผึ้งพอกหน้าเพื่อช่วยให้ผิวพรรณกระจ่างใส ลดสิว หรือใช้น้ำขิงอุ่นๆ แช่เท้า เพื่อลดอาการปวดเมื่อย และช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นอีกด้วย กล่าวได้ว่าขมิ้นชันและขิง คือสมุนไพรคู่ใจของคนไทยที่ไม่เพียงแต่อร่อย แต่ยังเปี่ยมไปด้วยคุณประโยชน์ทั้งภายในและภายนอก ร่างกายได้รับสารอาหารดีๆ อย่างครบถ้วน พร้อมทั้งช่วยฟื้นฟูสุขภาพแบบยั่งยืนตามแนวทางธรรมชาติ
หัวข้อที่ หก สรุปและคำแนะนำสุดท้าย ใช้ขมิ้นชันและขิงอย่างปลอดภัยให้ได้ผลสูงสุด ขมิ้นชันและขิงเป็นสมุนไพรคู่ครัวที่มีประโยชน์มากมาย ทั้งฤทธิ์ต้านการอักเสบ ต้านอนุมูลอิสระ ช่วยระบบย่อยอาหาร เสริมภูมิคุ้มกัน และช่วยฟื้นฟูร่างกายในหลายมิติ แต่การใช้ให้ได้ผลจริงและปลอดภัย ต้องคำนึงถึงหลักปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง การเลือกแหล่งที่มาและรูปแบบการใช้ ถ้าเป็นของสด เลือกเหง้าขมิ้นและรากขิงที่สด แน่น ไม่เน่าเปื่อย ล้างให้สะอาดก่อนใช้ หั่นหรือบดสดเพื่อเก็บสารสำคัญได้ดีที่สุด ถ้าใช้ผงหรือสารสกัด ให้เลือกผลิตภัณฑ์ที่มีมาตรฐาน มีฉลากชัดเจน มีเลขอย.หรือการรับรองความปลอดภัย และระบุปริมาณสารออกฤทธิ์ เช่น ปริมาณเคอร์คูมินในขมิ้นชัน รูปแบบแคปซูลหรือสกัดอาจให้ปริมาณสารเข้มข้นและสะดวก แต่ต้องระวังการใช้เกินขนาดและปฏิสัมพันธ์กับยา สอง ปริมาณที่เหมาะสม แนวทางทั่วไป การรับประทานในอาหารประจำวัน เช่น ใช้เป็นเครื่องเทศ มักปลอดภัยและให้ประโยชน์โดยไม่ต้องกังวลเรื่องปริมาณ สำหรับชงดื่ม เช่น น้ำขิงขมิ้น อาจใช้ขิงสด ห้าถึงสิบ กรัม และขมิ้นสดหรือผงขมิ้น หนึ่งถึงสาม กรัมต่อแก้ว ปรับตามรสและความทนได้ของแต่ละคน หากใช้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแบบสกัด ให้ปฏิบัติตามฉลากหรือคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ อย่าใช้เกินขนาดที่แนะนำโดยไม่มีคำปรึกษา สาม. ข้อควรระวังและกลุ่มที่ควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้ ผู้ที่กำลังใช้ยาต้านการแข็งตัวของเลือด เช่น วอร์ฟาริน หรือยากลุ่มเดียวกัน ควรปรึกษาแพทย์ก่อน เนื่องจากขมิ้นและขิงอาจเพิ่มความเสี่ยงเลือดออก ผู้ที่มีนิ่วถุงน้ำดีหรือปัญหาท่อน้ำดี ควรระมัดระวัง เพราะขมิ้นอาจกระตุ้นการขับน้ำดี ผู้ที่มีแผลในกระเพาะอาหารหรือกรดไหลย้อนรุนแรง ให้ปรึกษาแพทย์ก่อน เพราะขิงบางคนอาจกระตุ้นกรดได้ หญิงตั้งครรภ์และให้นมบุตร ขิงในปริมาณอาหารทั่วไปมักถือว่าปลอดภัยสำหรับคลื่นไส้ขณะตั้งครรภ์ แต่การใช้ขิงหรือขมิ้นในปริมาณสูงหรือสกัดเข้มข้น ควรปรึกษาผู้ให้การดูแลทางการแพทย์ก่อน สี่. ปฏิสัมพันธ์กับยาและผลข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้น อาจมีปฏิสัมพันธ์กับยาที่ถูกเมตาบอลิซึมโดยตับ ยาลดการแข็งตัวของเลือด และยาลดความดันบางตัว ผลข้างเคียงจากการใช้ปริมาณสูง ได้แก่ ท้องเสีย แสบร้อนกลางอก ปวดท้อง หรือตอบสนองทางผิวหนังในบางคน หากมีอาการผิดปกติ เช่น ปวดท้องรุนแรง เลือดออกผิดปกติ หรืออาการแพ้ให้หยุดใช้และพบแพทย์ทันที ห้า. วิธีใช้ที่แนะนำเพื่อให้ได้ผลดีและปลอดภัย เริ่มจากปริมาณเล็กๆก่อน แล้วค่อยเพิ่มเมื่อแน่ใจว่าไม่มีอาการข้างเคียง ดื่มชาขมิ้นขิงอุ่นๆ หลังอาหาร หรือตอนเช้า เพื่อช่วยระบบย่อยและกระตุ้นการเผาผลาญ หากต้องการเพิ่มการดูดซึมเคอร์คูมิน ให้ใส่พริกไทยดำเล็กน้อย หรือใช้ร่วมกับไขมันดี เช่น นมอัลมอนด์ นมถั่วเหลือง หรือน้ำมันมะพร้าว เคอร์คูมินละลายในไขมันได้ดีขึ้น เก็บรักษาแห้งและพ้นจากความชื้น สำหรับผงหรือแคปซูล ให้เก็บตามคำแนะนำบนฉลาก